สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน นานาพาลุยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มีคำถามเข้ามาเนาะค่ะว่า มือของนานาขาดแล้ว แล้วก็ใช้ชีวิตจั่งใดคือเห็นไปนั่นมานี่ไผขับรถให้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือสามีบ่อยู่เนาะค่ะเพิ่นไปทำงานก็คือขับเองเนาะค่ะ ค่ะก็เพิ่งมาจากโรงบาลเนาะค่ะพ่อปู่เข้าโรงบาลค่ะก็เลยไปอ่าพาเพิ่นออกจากโรงบาลก็เลยกลับมาฮอดบ้านเนาะค่ะ อันนี้ที่เพิ่นถามเข้ามาเนาะค่ะว่ามือนานานี่ขาดเพราะอิหยัง อันนี้จะมาตอบเพิ่นเนาะค่ะก็คือว่า แต่ก่อนนานาคืออิ่วน้ำอ้อยขายค่ะ คือเป็นแม่ค้าอิ่วน้ำอ้อยขายหาเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะค่ะก็เลยอ่าแนวอิ่วน้ำอ้อยนะคะก็เลยอันมือเข้าไปเนาะค่ะจะเป็นจั่งซี้เนาะค่ะก็เลยเข้าไปในเครื่องอิ่วอิ่วน้ำอ้อยเนาะค่ะอันนี้ก็คือจะฝากเนาะค่ะให้ระมัดระวังเนาะค่ะสำหรับอ่าผู้ใดแม่ค้าพ่อค้าเนาะค่ะที่อิ่วน้ำอ้อยอยู่เนาะค่ะหลายๆคนเนาะค่ะที่เฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรเนาะค่ะให้ระมัดระวังด้วยเด้อค่ะเด้อค่ะจะอย่าให้พลาดเหมือนนานาเนาะค่ะอันนี้เนาะค่ะคือเป็นบทเรียนเนาะค่ะซึ่งว่ารู้เท่าไม่ถึงการแต่ก็ยังมีสติอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็คือว่าอ้อยที่เราบดไปแล้วเนาะค่ะนานาเอาไปใส่อีกรอบที่สองมันก็เลยดึงเอาเข้าไปเนาะค่ะมันก็เลยไปบดเฮ็ดให้นิ้วมือของนานานี่ขาดสี่นิ้วเนาะค่ะบ่ได้ขาดเนาะค่ะเป็นอ่ากระดูกแตกกระดูกเละเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอิ่วนะคะมันมันเป็นแบนไปเลยเนาะค่ะเฮ็ดให้กระดูกแตกนะคะบ่สามารถที่จะหยิบคืนได้เนาะค่ะต้องตัดออกอย่างเดียวเนาะค่ะเพราะว่ากระดูกและก็หนังนี่บ่สามารถที่จะเอามาใส่ได้เลยเพิ่นก็เลยได้ตัดอันนี้จะไปอยู่ที่อ่าโรงบาลศูนย์ขอนแก่นเนาะค่ะอ่าอยู่อ่าสามอาทิตย์กับอีกสามมื้อเนาะค่ะจ้ะนี่เพิ่นก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นตั้งแต่พอ่าตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนาะค่ะช่วงปีใหม่สิบเจ็ดธันวาเนาะค่ะก็เข้าไปรักษาอยู่ที่หั้นเนาะค่ะจนปีใหม่แล้วก็บ่ได้ปีใหม่นำหมู่ดอกค่ะค่ะปีใหม่อยู่โรงบาลเลยเนาะค่ะเนาะค่ะก็สามีก็บินกลับคืนมาค่ะแล้วก็มาดูแลกันแล้วก็อ่าพอนานาดีแล้วเพิ่นก็กลับคืนไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็มีพ่อแม่สามีเนาะค่ะที่มาอยู่เป็นหมู่เนาะค่ะมาคอยดูแลอันนี้เพิ่นก็ดีดีค่ะค่ะกราบเลยล่ะค่ะขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะสิแม่นเพิ่นดีนำคักค่ะอันนี้เนาะค่ะก็จะเว้าถึงต่อเนาะค่ะเว้าต่อถึงว่าตอนตอนจังหวะที่มันเป็นเนาะค่ะก็คืออ่ามีออเดอร์เข้ามานะคะนานาก็ย้านบ่ทันเนาะค่ะเนาะก็เลยฟ้าวอิ่วให้เพิ่นนะคะความที่ว่า รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าสะเพร่าหรือว่าอิหยังต่างๆล่ะเผลอเรอต่างๆเนาะค่ะค่ะมันเฮ็ดให้พลาดแล้วคือมันเอาคืนมาบ่ได้เนาะค่ะเราก็ต้องทำใจยอมรับเนาะค่ะที่แรกก็รับบ่ได้ดอกค่ะตื่นขึ้นมาก็ไห้เห็นมือเจ้าของก็ไห้คือกันค่ะแต่ว่าชีวิตเราเนาะค่ะเรามีคนข้างหลังอยู่ เราก็ต้องพยายามเนาะค่ะทำใจรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วให้ได้เนาะค่ะอันนี้ก็ฝากเตือนเนาะค่ะสำหรับผู้ใดเนาะค่ะที่ อืมเป็นเนาะค่ะหรือว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับเครื่องจักรก็ขอให้ระมัดระวังมีสติในการทำงานเนาะค่ะเนาะค่ะอันนี้คือถ้ามันพลาดไปแล้วมันเอากลับคืนมาบ่ได้ตอนนี้ชีวิตของนานาก็คืออ่าพยายามนะคะที่จะ อ่าทำตัวให้มันเข้ากับสิ่งที่เราเป็นได้เนาะค่ะหรือว่าคนรอบข้างที่เขามองของเราได้เนาะค่ะเราก็แค่แค่นิ้วขาดเนาะค่ะเราก็บ่ได้แขนขาดขาขาดเนาะค่ะพอสิเฮ็ดหยังบ่ได้อันใดที่เราช่วยตัวเองได้เราก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ อั่นเพิ่นถามว่าขับรถไปคือขับได้ขับได้ค่ะ อ่ามันก็ใช้ข้างซ้ายเนาะค่ะถึงเราจะเคยถนัดข้างขวาแต่เราก็พยายามที่จะใช้ข้างซ้ายนะคะเพื่อเป็นการใช้ชีวิตประจำวันของเราให้มันดีที่สุดเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ อีกหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ถามว่า อ่า ครอบครัวสามีและครอบครัวบ่ บ่รังเกียจบ่จั่งซี้นะคะอันนี้ก็ดีอยู่เนาะค่ะเพิ่นบ่เคยรังเกียจเนาะค่ะขณะที่นอนที่โรงบาลจั่งซี้นะคะก็มีแต่เพิ่นเนาะค่ะเฮ็ดเอาเบิดซุอย่างซุแนวนะคะ ค่ะอันนี้ก็บ่ได้เป็นปัญหาในครอบครัวเนาะค่ะก็บ่ได้ว่าสิอันนี้กันถ้าคนเราเชื่อมั่นในตัวกันและกันมันก็จะอ่าบ่เกิดตรงนี้ขึ้นมาเนาะค่ะถึงอ่าบ่แม่นว่า ที่แรกก็อยู่นำกันดีดีพอเมียมือขาดก็สิมาปะมาร้างกันก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะคนเรามันก็ต้องอ่า อยู่ด้วยความรักเนาะค่ะ บ่ได้ว่าอยู่ด้วยรูปลักษณะของคนนะคะอันนี้ก็มาตอบคำถามให้แล้วเด้อค่ะผู้ใดที่อ่าถามเข้ามาเนาะค่ะที่เห็นหน้าขับรถแล้วก็ถามเข้ามานะคะก็ให้ก็มาตอบให้เพิ่นฟังเนาะค่ะแล้วก็ให้เบิ่งช่วงขณะที่อ่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทรมานค่ะ อันนี้ก็เพิ่งได้แค่หกเจ็ดเดือนเนาะค่ะแต่ว่าแผลของนานาก็ดีขึ้นหลายแล้วเนาะค่ะก็ไปนั่นมานี่ได้แล้วเนาะค่ะอันนี้คือเขาจะตัดออกเบิดเลย นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับผู้ใดที่ เฮ็ดงานเกี่ยวกับเสี่ยงอันตรายจั่งซี้เนาะค่ะพวกเครื่องจักร เนาะค่ะเพราะว่าเราเลือกบ่ได้บางครั้งเนาะค่ะเราก็ต้องได้เฮ็ด เนาะค่ะเราบ่แม่นคนที่จะมานั่งเนาะงอตีนงอมือเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องเฮ็ดเพราะมันเป็นอาชีพของเราเนาะค่ะเป็นการหาเงินเป็นการสร้างรายได้เนาะค่ะของเรา นะคะค่ะอันนี้คือก็มาตอบให้แล้วเด้อค่ะมีอิหยังก็ถามเข้ามาได้นะคะสวัสดีค่ะ